ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยทวิตอีกไอ้
เพื่อไอ้ตาย
ได้ละไปรับไซ โดนเช็คโดนเช็คนี่ให้หน่อยมอสซี่
โอ้หลังถังตาย
ตายอีกหนึ่งซ้าย
ผิดแต่ว่าคุณอยู่ล่างเป็นโน
อยู่เป็นโนตัวนึง
ต้องสไปรัลตัวหนึ่ง
สไปรอดชี้ขวาประตูใหญ่ ตาย
ล่าสุด
เฮ้ยไอ้ตัวหนึ่งตัวยาวไอ้ตัวยาวไอ้ตัวยาว
ตัวยาวตัวยาวตัวยาว
ไปสามแยกไปสามแยก
ห้องเล็กห้องเล็กทีโอ ดันไปเหลือง
ได้
เฮ้ย
อยู่หน้าผม
ไอคิวอ่ะ
ตาย
ไม่ผมกลัวหลังห้องน้ำ
ตายเหลือง ตาย
เฮ้ย แบกเลื่อน